กดไลค์กดแชร์เนาะวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ อากาศเย็นมากๆเลยนะครับทักทายทุกคนเลยนะครับ คือตอนเช้าเลย เนาะ ใครที่เข้ามาแล้วสวัสดีจ้านะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ทักทายทุกคนเลยเนาะวันหยุดนะครับ ก็นะครับ ไปทำบุญมาแล้วก็มาปล่อยปลากันเนาะ เมื่อคืนแม่ฝันดีนะครับ เมื่อคืนฝันดีนะครับทักทายทุกคนเลยเนาะอากาศเย็นก็เลยใส่เสื้อกันหนาวหน่อยเนาะนะครับสวัสดีจ้า สวัสดีครับสวัสดีจ้า นะครับอรุณสวัสดิ์วันอาทิตย์นะครับ มีใครเข้ามาบ้างนะครับ ทักทายทุกคนเลยนะครับกดไลค์กดแชร์ก่อนเนาะเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเรามาทำบุญก่อนนะครับ ครับ อากาศเย็นมากๆเลยนะครับสวัสดีจ้า สวัสดีจ้านะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์เนาะวันนี้วันพระนะแม่เนาะมีส่วนร่วมในบุญกับผมนะครับ ทุกๆคนเลยเนาะสวัสดีจ้า ครับ อากาศเย็นเนาะ อันนี้นะครับหนองน้ำนะครับ อากาศเย็นมากๆเลยนะครับ ตื่นเช้ามาก็ไปทำบุญนะครับ ทำบุญตักบาตรใส่บาตรตอนเช้านะครับ ได้อานิสงส์ผลบุญเนาะสร้างบุญสร้างทานนั่นแหละแม่ เราเชื่อในเรื่องบุญเนาะนะครับ อันนี้ผมต้องเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อคืนฝันดีนะครับ แล้วก็ ฝัน นะครับว่าทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ลูกชายไปขับ นะครับ ทะเบียนตรงกับตัวที่ผมให้เลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาทำบุญนะครับ มีส่วนร่วมในบุญทุกๆคนนะครับ ทักทายจ้า ตื่นเช้ามานะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์แชร์ก่อนจ้านะครับ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะนะครับ ขอให้วันที่ 30 ธันวานี้ ขอให้นะครับ ตัวที่ผมให้ไปเนี่ย เป็นของขวัญให้กับทุกๆท่านนะครับ แฟนเพจทุกๆคนเลยเนาะขอให้มีโชคด้วยกันนะครับ ต้อนรับปีใหม่เลยเนาะ อากาศเย็นนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ หนาวมากๆเลยแม่ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอสุวรรณภูมินะครับ อันนี้ก็อยู่ที่หนองน้ำอยู่ที่นะครับหนองน้ำอยู่ที่บ้านนะ อะไรนะสวัสดีจ้า เดี๋ยวเรามาปล่อยปลาก่อนเนาะ วันนี้ก็ซื้อปลานะครับ ซื้อปลาช่อนแล้วก็ปลาดุกมาปล่อยเนาะนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุข้าพเจ้านายอรุณธร จิตพานุทดลวันนี้ตรงกับวันพระ ขออานิสงส์บุญในวันนี้ที่ข้าพเจ้าตั้งใจมาช่วยเหลือพวกท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์ ป่าทั้งหลายนี้ขอให้ท่านหลุดพ้นจากความเจ็บความป่วยความตาย หลุดพ้นจากวิบากกรรมเก่า ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้เกื้อหนุนนำพาให้ข้าพเจ้า ตลอดจนแฟนเพจ แล้วก็ทุกๆท่านที่เข้ามาชมในวันนี้ ขอให้มีส่วนร่วมในบุญทุกๆท่าน ปรารถนาอะไรคิดสิ่งใด ขอให้สำเร็จผล ใครที่ไม่เคยมีโชคก็ขอให้มีโชค ใครที่ปรารถนาอะไรนะครับ ก็ขอให้สำเร็จดังปรารถนาดังที่ตั้งใจไว้นะครับ สาธุสาธุจ้า อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาปล่อยปลาก่อน สวัสดีจ้าแม่นะครับสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับสวัสดีแฟนเพจนะครับทุกๆท่านนะที่เข้ามาชมวันนี้นะครับก็ปกติผมจะทำแบบนี้ทุกวันพระนะนะครับก็ปล่อยปลา ไปเนาะ นะครับโอเคจ้า สวัสดีจ้าอากาศเย็นนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะ อันนี้ เดี๋ยวผมแป๊บนึง ครับโอเคเนาะ สวัสดีจ้า ทักทายจ้า อากาศเย็นไหมครับอากาศเย็นไหมเนาะนะครับวันนี้วันพระแม่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเมื่อคืนฝันว่า ตัวนี้เลยนะครับพิมพ์ขึ้นมาให้ผมหน่อยเนาะนะครับ145จ้าพิมพ์ให้มาหน่อยเนาะ145พิมพ์ให้ผมหน่อยนะครับ145นะครับแล้วก็ขอมีส่วนร่วมในบุญเนาะนะครับ145จ้านะครับ พิมพ์ขึ้นมาเลยจ้านะครับ145 145ครับ พิมพ์ขึ้นมาเลยเนาะให้มีส่วนร่วมอันนี้ก็ไปปลา ดุก ตัวใหญ่เลย ไปแล้วตัวใหญ่เลย สาธุจ้านะครับผมก็ทำทุกๆครั้งเนาะ ใครที่ตามผมครั้งแรกนะครับก็ติดตามดูก่อนก็ได้นะครับไม่เป็นไรเนาะตามก่อนก็ได้เนาะครั้งแรก นะครับโอเค นะครับ ใครเพิ่งติดตามครั้งแรก สวัสดีจ้านะครับวันนี้วันพระ มีส่วนร่วมในบุญทุกๆคนเนาะ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับบ้านเกิดผมนี่แหละเนาะ นะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะแม่เนาะนะครับสำหรับคนที่นะครับได้โอนปัจจัยนะครับมาร่วมบุญในการนะครับ สร้างประตูโขงนะแม่เนาะนะครับก็ขอให้ ทุกท่านที่ได้ร่วมปัจจัยในการสร้างประตูโขงนะครับขอให้มีแต่ความสุขเลินนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะว่า วันนี้ผมขอให้มา ในตัวนี้ นะครับโอเคจ้ะ อากาศเย็นมากๆเลยนะครับ นะครับอากาศเย็นมากๆเลยสวัสดีจ้า ทักทายทุกคนเลยเนาะ วันนี้ตรงกับวันพระ ใครเพิ่งเข้ามาแล้ว ภาพชัดไหม แม่ใครเพิ่งติดตามครั้งแรกเนาะนะครับนะครับพิมพ์ให้มาหน่อยเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับ อากาศเย็น อะไรนะ โอเคจ้า45นะครับ145เนาะพิมพ์ให้มาหน่อยเนาะ145ใครพิมพ์ให้ผมเนาะนะครับขออย่างเดียวอย่าให้มัน ซื้อได้แล้วกันแหละเนาะงวดที่แล้วใครได้ดูผมบ้างอาจารย์ให้ตัวเดียวเลยอาจารย์ขอบคุณมากเลยอาจารย์อาจให้54 53แล้วก็83ใครได้บ้างครับงวดที่แล้วใครได้บ้าง ผมให้จริงไหมงวดที่แล้วผมให้จริงไหมครับ นะครับใครที่นะครับ แจ้งชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับที่จะเปิดดวงกับหลวงพ่อมานะครับวันนี้ก็นะครับส่งรายชื่อไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาไปให้พระอาจารย์ทำพิธีให้เนาะ ใครเพิ่งติดตามครั้งแรก เอางี้นะครับใครเข้ามาแล้วนะกดไลค์กดแชร์ก่อนเนาะนะครับบางคนนะครับผมไม่รู้นะใครติดตามผมเนี่ยคือได้ทุกคนแล้วก็ผมก็เป็นคนพูดจริงเนาะแม่เนาะผมพูดจริงผมพูดเสมอว่าถ้าใครที่นะครับติดตามผมนะครับคุณอย่าเพิ่งเชื่อ ให้ผมได้พิสูจน์ก่อนเนาะแม่เนาะ ผมพูดเสมอเนาะ นะครับผมเชื่อในเรื่องบุญผมพูดเสมอนะครับงวดที่แล้วผมฟันให้ตัวเดียว53ใช่ไหมแม่53ผมให้853ใช่ไหมงวดที่แล้วจริงไหมครับ งวดที่แล้วผมฟันให้853จริงไหม นะครับมาทั้ง83มาทั้ง53เลยถูกไหม ผมอาจให้สายด่วนนะครับ แล้วก็มี45 45นะครับมันมี845 853ใช่ไหม นะครับบางคนบอกว่าติดตามอาจารย์มา5งวดแล้ว นะครับได้ทั้ง5งวดเลยนะครับผมก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรนะผมก็เกี่ยวว่าอย่างน้อยคนที่ติดตามผมเนี่ยจะรู้เลยว่าผมพูดจริงไหมแต่มันนะครับ มันเป็นความเชื่อในเรื่องของบุญมากกว่าเนาะวันนี้ผมก็มาทำบุญมีส่วนร่วมในบุญทุกๆคนเนาะนะครับโอเคจ้า อากาศเย็นมากเลยได้ค่ะ แล้วก็เมื่อวันก่อนนะครับ บางคนถามว่าอาจารย์ขอตำลาวหน่อยผมก็ให้ลาว53ตัวเดียวใช่ไหมผมให้3ผมให้53ลาวตัวเดียวก็มา53จริงๆอ่ะนะครับหลายๆคนติดตามผมเนี่ยอาจารย์คนนี้แน่จริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมจะพูดเสมอว่าจริงไหมพี่พรจริงไหม นะครับเวลาผมพูดอะไรเนี่ยนะครับผมจะให้ก่อนเสมอ ถูกไหม ใช่จ้ะได้จริงไหมครับคอมเมนต์ให้หน่อยเนาะ บางคนเพิ่งเข้ามาเนาะอ่ะใครเข้ามาใหม่พิมพ์ให้ผมหน่อยนะ145 145อะไรนะ145ได้ข้าวจ้านะครับ ต้องบอกก่อนว่า งวดนี้นะ ใครแคปทัน ผมก็เขียนให้ก่อนเลย ผมเขียนให้เลย ใครดูเป็น นะ อันนี้วันที่30ธันวานะครับ อันนี้วันที่30ธันวาใครดูเป็น30ธันวานะครับ30ธันวา <laughs> พี่บอลของมาก30ธันวาคมขอเป็นของขวัญให้แม่ๆพี่ๆทุกๆคนเนาะตัดเล่นด้วยค่ะ1445นะครับ โอเคไหม ขอบคุณมากค่ะนะครับ ตัวนี้ อะไรนะ ใครเพิ่งติดตามครั้งแรกนะครับ จะรู้เลยว่านะครับ บางคนบอกว่าติดตามอาจารย์คนแรกนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับ ติดตามครั้งแรกกดแชร์หน่อยขอคนละ3แชร์ครับแชร์ลงกลุ่มก็ดีเนาะแบ่งปันแล้วก็เข้ามาใหม่ค่ะ งวดที่แล้วผมให้จริงไหม งวดที่แล้วคอมเมนต์ขึ้นมาหน่อยครับงวดที่แล้วผมให้ดูดีนะครับ853เนาะงวดที่แล้วผมให้853เนาะ งวดที่แล้วผมให้853แชร์แล้วค่ะบนดวง นะครับ CF ขึ้นมาอันนี้วันหยุดจ้าวันนี้เราคุยกันนะครับพี่พรนะครับขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ใครเพิ่งติดตามครั้งแรกนะ บางคนอาจจะไม่ได้ คือบางคนมีคนถามหาผมเยอะมากๆนะครับถามว่าทำไมไม่เห็นอาจารย์ต้นเลยเพจเก่าไปไหนทำไมไม่เห็นผมบอกแล้วว่านะครับเพจเก่านะครับมันโดนแฮ็กนะครับคนติดตามประมาณ 800,000 นะครับเพจเก่าคนติดตามประมาณ 800,000 แต่มันโดนแฮ็กไม่สามารถกู้ได้ผมก็ถามว่าผมก็ เสียใจไหม มันก็เป็นเรื่อง